รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ให้เขามองการเพาะปลูกเป็นเรื่องสนุก แล้วเขาสำเร็จกับการเพาะปลูก เขาก็จะสามารถที่จะดำรงชีพได้ หรือไงเขาก็จะมี skill ในการเอาตัวรอด เพราะนั้นต้าคิดว่าสารตั้งต้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ อืม เราอยากให้ก้าวแรกของทุกการเพาะปลูกประสบความสำเร็จ อืม
ฟางคิดว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลย ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรง เราก็จะมีจิตใจที่ดีตามไปด้วยถูกไหม แล้วมันจะทำให้เราอ่ะมีเรี่ยวแรงในการทำนู่นทำนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย การดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ยคือการกิน การกินเป็นหลักเลยใช่ไหม มันเหมือนจะง่ายนะ แต่มันไม่ง่ายเลยอะเราไม่มีทางรู้เลยอะว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆไหม หรือผักที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันมีสารพิษเจือปนไหม เราไม่มีทางรู้เลยอะนอกจากเราจะปลูกมันเองนะฟางเป็นอีกคนนึงเลยค่ะที่เลือกรับประทานอาหารจากเกษตรอินทรีย์หรือว่าผักปลอดสาร ซึ่งก็มีหลายๆร้านออร์แกนิกเลยที่ฟางทานเป็นประจำ หนึ่งในนั้นคือร้านวิสปูน แล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่แต้วเจ้าของร้านค่ะ ไปสอบถามเคล็ดลับการปลูกผักค่ะ ว่าพี่แต้วมีเคล็ดลับอะไรบ้าง นั่นก็คือพี่แต้วมีดินที่ดีในการปลูกผัก ซึ่งเป็นดินอินทรีย์ปรุงพิเศษ ส่งตรงมาจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปรุงดินโดยเฉพาะเลย เมื่อก่อนตอนเราปลูกพืชอะเราก็ไปซื้อดินแบบทั่วๆไปเลยนะ เราก็เข้าใจว่ามันมีทั้งดินดีดินแย่ พอได้มารู้จักกับดินที่มันผ่านการปรุงละเหมือนสำเร็จรูปอะมันทำให้เรามั่นใจว่าเออพืชที่เราปลูกเนี่ยขึ้นแน่นอน มันทำให้การปลูกพืชเราง่ายนะ แล้วก็สนุกขึ้นด้วย
ดินที่ดีต้องดูที่เราจะปลูกอะไรด้วยค่ะ แล้วเราก็จะควรที่จะปรุงดินหรือดูสภาพดินให้เหมาะกับการปลูกพืชชนิดนั้นๆ
ใครจะคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เติบโตมาจากการเป็นคนเมือง และไปเรียนต่อถึงอเมริกา จะปล่อยวาง ทิ้งชีวิตแบบเดิมและมาคว้าจอบเสียม เปลี่ยนที่ดินรกร้างให้เป็นที่อยู่ที่ทำกินด้วยเกษตรทฤษฎีใหม่ หันมาดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญการปรุงดินที่เก่งฉกาจคนหนึ่งในประเทศนี้ รายการ Thaitive วันนี้ ฟังจะพาไปตามจุดเริ่มต้นของการปลูกพืชให้ออกมางอกเงยและงดงาม นั่นคือวิธีการปรุงดินที่ดีต้องทำอย่างไร รวมไปถึงการมาทำความรู้จักกับผู้หญิงตัวเล็กที่มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ แต่ศิวพร นภาวรานนท์ คือพี่แต้เนี่ยไม่ใช่เป็นนักปรุงดินที่เก่งฉกาจเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าดินของพี่แต้เนี่ยถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วทั้งประเทศเลยว่าเป็นดินเนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศ ทั้งจากลูกค้าที่ซื้อผ่านทางออนไลน์ เพื่อไปปลูกเองที่บ้าน หรือแม้กระทั่งร้านค้าออร์แกนิกที่มีอยู่ทั้งประเทศไทยเลย ทำให้พี่แต้มีรายได้มากกว่า ห้าแสน บาทต่อปี สร้างรายได้ให้กับชุมชน รวมถึงเผยแพร่ความรู้การปรุงดินจากมูลไส้เดือน เกิดเป็นการพัฒนาในชุมชนอย่างไม่สิ้นสุดเลยค่ะ
นะ ก็ก็ก็ใช่ไม่ทัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
คุณแต้ใช่ไหมคะ โอ้ ฟางมาตามคำบอกเล่าของพี่แต้วค่ะ วิทปูนที่เป็นคาเฟ่ออร์แกนิกที่นู่น
อ๋ อ ใช
ว่าเขาใช้ดินจากที่นี่ปลูกผัก
่ ใช่ค่ะ
ผักเลยตัวอ้วนน่ากินมากเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ ดินที่นี่มีความพิเศษยังไงคะ
ตัวดินของเราจะเป็นดินที่ผ่านการย่อยสลายอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว หมักเสร็จสมบูรณ์คือเกิน
อืม
สี่สิบห้า วัน คลายความร้อนเสร็จสิ้น แล้วตัวดินเนี่ยจะมีการร่อนละเอียด เดี๋ยวลองดูเนื้อดินเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างของเนื้อดินที่เรากำลังกรอกอยู่เลย ก็คือจะเห็นว่า
โอ้
ดินของเราจะมีความโปร่งร่วนซุยสูงมากใช่ไหมคะเนื้อดินค่อนข้างละเอียดมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เย็นชื้นด้วยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งจะเป็นข้อที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากดินถุงทั่วไป
อืม
มันมันมาจากการที่หนึ่งคือเขาย่อยสลายไม่เสร็จสมบูรณ์ สองคือธาตุสารอาหารในดินเนี่ยไม่เพียงพอมากเกินไปหรือไม่ก็น้อยเกินไป
ค่ะ
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกโดยตรง
ค่ะ
แต่ดินของเราเนี่ยคือดินที่ปรุงสำเร็จ
อื
คำนวณให้แล้วว่าผัก
ม อื ม ๆ ๆ
ควรใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ ความเข้มข้นของธาตุสารอาหารคืออะไร
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นที่มันพิเศษก็คือเราใส่ตัวมูลไส้เดือนสดจากที่ฟาร์มให้ด้วย
อืม อ๋อ
แล้วเราก็ใส่ตัวไข่ไส้เดือนให้ด้วย
ไข่ไส้เดือนด้วยเหรอคะ
อืม ใช่ ถ้าปลูกสลัดหรือผักสวนครัวทั่วไปนะคะ ดินที่ดีก็ต้องโปร่ง มีความชื้นสูง มีความร่วนซุยสูง แล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหารครบถ้วน แล้วดินที่ดีจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นดินที่มีชีวิต ดินมีชีวิตคือดินที่มีจุลินทรีย์ดีอยู่ ตัวจุลินทรีย์จำนวนมากนี้เองอ่ะจะทำให้หนึ่งไม่ว่าจะหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรไป เขาจะแตกรากได้ดี แตกรากฝอยเก่งหาสารอาหารได้เก่ง แล้วเขาจะโตมาเป็นพืชที่แข็งแรง ผ่านการมีดินที่ดี
โอ้
เป็นบ้านของเขาค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเราไม่ใช้มูลอย่างอื่น มูลของวัวของไก่อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม ก็จริงๆมูลสัตว์ทุกชนิดเนี่ยจำเป็นจะต้องไปผ่านการคายความร้อนก่อนที่เหมาะสม
ค่ะ
ทีนี้เจ้าไส้เดือนเนี่ยทำหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเขาทำหน้าที่ย่อยสลายมูลสัตว์เหล่านั้น แล้วแปรเปลี่ยนเป็นมูลไส้เดือน เพราะนั้นมันเกิดกระบวนการคายความร้อนในระหว่างที่เขาแปรสภาพจากมูลสัตว์ชนิดอื่น เป็นมูลไส้เดือน
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือในลำไส้ของไส้เดือนเนี่ยมีแบคทีเรีย มีจุลินทรีย์ที่ดีต่อการเจริญเติบโตของพืชจำนวนมาก
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเวลาปลูกผักหรือปลูกอะไรเนี่ยมันจะทำให้ตัวดินเนี่ยมีชีวิต
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็พืชเองเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆขึ้นมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว
อืม
เราจะดูเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์
อืม
อย่างที่ฟาร์มเราเลือกใช้นะคะ ก็คือสายพันธุ์ African Nightcrawler หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า เอ เอฟ สายพันธุ์นี้ค่ะเขาเหมาะกับสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
แล้วก็สภาพภูมิประเทศ
ค่ะ
ณภาคกลาง ถามว่าถ้าเอาพันธุ์นี้ไปเลี้ยงภาคใต้ดีไหมไม่ดี เขาจะหนีเพราะเขาเจอฝนเจอความชื้นเยอะ
อืมๆ
หรือเขาเอาไปภาคเหนือเขาก็จะตาย
อ๋อ
เพราะว่าเขาทนอุณหภูมิที่หนาวมากไม่ได้เพราะนั้นเลือกให้เหมาะกับสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างงี้คือพี่ อี เอ เอฟ ใช่ไหมคะ
ใช่นี่พี่ เอ เอฟ ค่ะ
เราเลี้ยงยังไงให้เขาอยู่ดูมีความสุขอะมันดูชัยมันดูแบบ
อ๋อ
happy มากเลยเราเลี้ยงมันยังไงอะคะ
ไส้เดือน ไส้เดือนเนี่ยวิธีดูถ้าสายพันธุ์นี้นะคะ วิธีดูว่าเขามีความสุขหรือเปล่าเราลองเอาตัวเขาเนี่ยไปที่ที่มีแสงสว่างไปต้องแสง
อืม
แล้วตัวเขาจะมีเหลือบสีรุ้ง
ค่ะ โอ้โฮมันเป็นสีรุ้งจริงๆด้วยอะ
เห็นไหมคะ อืมเนี่ยตัวเขาก็จะพอต้องแสงเนี่ยค่ะ
อ๋ออาๆๆ
เขาก็จะเหลือบประกายรุ้งก็เป็นวิธีดูง่ายๆนะคะ
วิธีดูง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ว่าสายพันธุ์นี้มีความสุขเป็นยังไงใช่
โอ๊ยสีสันความสุข
ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เขามีความสุขอย่างนั้นได้เนี่ยหนึ่งก็คือสภาวะแวดล้อมภายใน คือบ้านต้องเป็นวิมาน
ค่ะ อืม
บ้านต้องเย็นโปร่ง
อืม
แล้วก็ที่เราใส่พวกผักตบชวาหรือกล้วยเข้าไปเนี่ยเพื่อทำให้มันมีโพรงอากาศพอไส้เดือนเนี่ยหายใจทางผิวหนัง
อ๋อ
เขาก็ไม่ชอบบ้านที่แน่นเพราะนั้นเราเลยต้องใส่อินทรีย์วัตถุอื่นให้บ้านเขามีความโปร่ง
ค่ะ อืม
ใช่
มีรูให้หน่อยเนาะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญถัดมาก็คือสภาพแวดล้อมภายนอก
ค่ะ
อย่างเนี้ยค่ะก็ต้องมีหลังคา มีที่เป็นที่ร่มแล้วก็เป็นช่องลมที่ลมผ่านตลอดเขาก็ชอบเหมือนคนนะคะ
รำไรหน่อยใช่ไหมคะ อ๋อ อืม
ถ้าแบบอยู่ในที่อากาศปลอดโปร่งเขาก็จะมีความสุข
อืม
บางทีเราก็ต้องแทนตัวเราเป็นสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะว่าเราอยากอยู่บ้านยังไงเราอยากมีอาหารยังไงเพราะฉะนั้นไส้เดือนเราก็ต้องควรที่จะพิถีพิถันในการเลือกอาหารที่เหมาะสมกับเขา อย่างอันนี้ใช้ได้แล้วนะคะเพราะมันก็เป็นอาหารของเขาแล้วอย่างที่บอกว่ามันทำให้โครงสร้างบ้านของเขาเนี่ยมันน่าอยู่มากขึ้น
อ่า มีสูตรไหมคะอันนี้
อ่า อันนี้ก็ประมาณสองในสามของกะละมัง
ปริมาณเท่าไหร่ สองในสาม
อ่า
อ่า
ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็จะใส่ตัว
ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งค่ะอุ้ยเหมือนชานมไข่มุกเลย
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
อ่า อ่า อ่า
ท็อปปิ้งเข้าไป
อ่า ผักตบใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
ใช่
ผักตบซะหน่อย
ชวาเดี๋ยวเราสุดท้ายเราจะคลุกทุกอย่างไว้ด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ แล้วก็กล้วยซะหน่อย
อ่า ใช่ ตัวนี้ค่ะมันก็จะมีโพรงอากาศแล้วมันก็จะคายน้ำออกมาเมื่อเวลาผ่านด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะประหยัดน้ำในการลด
ค่ะ อ๋อ
น้ำน้องเดือน อืม
อันนี้คืออะไรคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนเราจะเพิ่มความชื้นในตัวนี้ให้เขาเพราะมันแห้งไวแล้วอันนี้ก็เป็นขุยมะพร้าวที่เราผ่านการแช่ตัวน้ำส้มควันไม้แล้วอ่า
ค่ะ ค่ะ น้ำส้มควันไม้เหรอคะทำไมต้องแช่น้ำส้มคะ
ใช่ใช่มันใช้มันใช้เพื่อฆ่าเชื้อโรคเนี่ยค่ะก็คร่าวๆจะประมาณนี้สุดท้ายเราก็จะคลุกให้ทุกอย่างมัน
อืม
เข้ากัน
อ๋อ
อืม
อ่ะ น้องมาอยู่ตรงนี้ก่อน
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็คลุก
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าเวลาใส่บางทีเราอาจจะใส่ตัวผักไว้ข้างล่างแล้วค่อยใส่มูลวัว
อ๋อทับๆไปเลยใช่ไหมคะ
ไว้ข้างบนทับๆแล้วเวลาตอนผสมก็จะง่ายอ่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สภาวะแวดล้อมภายนอกและภายในเหมาะกับการเลี้ยงที่จะทำไงก็ได้ให้เขามีความสุขเขามีความสุขเขาก็ ถ่ายออกมาหรือขับถ่ายเป็นมูลไส้เดือนที่ดีและมีจุลินทรีย์ดีอยู่เยอะ เวลาเราเพาะเลี้ยงค่ะอย่างที่นี่เราเพาะเลี้ยงในกะละมังกะละมังเส้นผ่านกลางห้าสิบเซนลึกประมาณยี่สิบเซนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เขาจะใช้เวลาเวลาประมาณหนึ่งเดือนในการย่อยสลายย่อยสลายอินทรีย์วัตถุย่อยสลายมูลวัวแล้วก็กล้วยผักตบชวาอะไรต่างๆเขาก็จะกินจนหมดใช่ไหมคะกินจนหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นมูลไส้เดือนทั้งกะละมังละ
หนึ่งเดือน ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืมพอมันกลายเป็นมูลไส้เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเปลี่ยนที่อยู่ให้เขาละเราก็ดำเนินการเตรียม
อ๋อ เตรียมบ้านใหม่
ตัวเนี้ยที่เรียกว่าบ้านใหม่ใช่อาหารอาหารใหม่แล้วก็เราก็เอาตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตที่เราได้เนี่ยไปคัดแยก หนึ่งส่วนคือเราคัดออกมาเป็นตัวมูลไส้เดือน
อ๋อ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเราคัดเอาเป็นตัวไส้เดือนตัวไส้เดือนเราก็ย้ายบ้าน
ค่ะ
ตัวมูลไส้เดือนเราก็เอาไปคัดเกรดละเอียดทำปุ๋ยทำดินใช่
ทำปุ๋ย ต่อไป
ตัวอย่างของกะละมังที่ เขาพร้อมเปลี่ยนแล้วเขาเกินหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็จะกลาย
เต็มแล้ว <chuckles>
จะเห็นว่ากลายเป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดกับตัวไส้เดือนแล้วอืมเราก็จะเอาตรงนี้ค่ะไปผ่านเครื่องร่อนเพื่อแยกระหว่างตัวแล้วก็มูลไส้เดือนเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ อ อ๋อ ไปเครื่องร่อนกัน
ใช่เดี๋ยวเราลองดูว่ามีกรรมวิธีในการคัดแยกเขายังไง
อ๋อ
นะคะ
อันนี้คือเครื่องร่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆก็คือ เทเขาใส่เลย
อย่างงี้ไหมคะ
<laughs> ใช่ เทใส่เลยแต่ว่าก็ค่อยๆเทนะคะค่อยๆเท มือก็ได้มือช่วย
อ๋อมือก็ได้ใช่ไหมคะ อุ๊ยเขามีไส้เดือนอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
เขาก็จะ ผ่านเครื่องร่อน
ค่ะ
ส่วนของที่เป็นเกล็ดละเอียดอะค่ะก็จะออกมาในช่องแรก แล้วพอส่วนที่เป็นหยาบหรือไข่เนี่ยก็จะออกช่องที่สอง
อ๋อ
แล้วส่วนที่ยังเป็นกล้วยบ้างหรือผักตบชวาบ้างหรือตัวไส้เดือนเขาเนี่ยก็จะไปออกช่องสุดท้าย
ค่ะ อ๋อ
อืม
มันมีการกรองหลาย ๆ อันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ใช้ตะแกรงขนาดของตะแกรงเป็นตัวคัดแยก อ่าเนี่ยค่ะ ลงมาเราก็จะเห็นได้ว่าข้างล่างเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นเกล็ดละเอียดหมดแล้ว นะคะช่องแรกเนี่ยจะเป็นมูลที่มีลักษณะเป็นเกล็ดละเอียดนะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ อันนี้อันนี้คือตัวที่เราจะไปบรรจุเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน
ละเอียดเลย อันนี้ใส่ถุงเลยใช่ไหมคะ
อ่าผึ่งเพื่อไล่ความชื้นก่อนผึ่งในที่ร่มไล่ความชื้นความชื้นเหมาะสมแล้วเราก็ถึงจะบรรจุถุง
อ๋อค่ะ อืม เพราะว่าจับแล้วสังเกตเขายังมีความเย็นๆชื้นๆอยู่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ก
อ๋อ แล้ว
็
แล้วอันนั้นนะคะ
อ่าแล้วอันนี้ก็คือในส่วนของที่เป็นเกล็ดหยาบขึ้นหรือเป็นตัวที่จะมีไข่ไส้เดือนอยู่ในนั้นอืม
ค่ะ อ๋อ
ปกติเอ่อฟาร์มทั่วไปเนี่ย
มันเป็นยังไงคะ
ที่อื่นเนี่ยเขาก็จะเอาตัวนี้ไปเลี้ยงต่อเพราะเขาก็จะได้เป็นตัวไส้เดือนออกมาเพราะว่าบางทีเนี่ย
อืมค่ะ
เอ่อในวงการเนี่ยเขาขายไข่กันบางทีมันฟองนึงขึ้นถึงสี่บาทห้าบาทเลยนะไม่ได้แบบว่า เขาเอาไปสร้างมูลค่าแต่อย่างของเราอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ลูกค้าได้คุณค่าสูงสุดตัวที่เป็น
อ๋อค่ะ อุ๊ย
ไข่ไส้เดือนเนี่ย
มีไข่จริงๆด้วย
ให้ลูกค้าด้วยเราจะใส่ตัวมูลจากตรงนี้ไปในการขั้นตอนการผสมดินด้วย
อ๋อ คือเราอ่ะไม่ได้ขายแค่มูลอย่างเดียว
อืม ใช่
เราแถมไข่ลงไปในดินให้ด้วย
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะได้ฟักเป็นไส้เดือนต่อไปอีก
ใช่
โอ
อืมแล้วเขาก็ได้คนเอ่อ
้
น้องเดือนไปผลิตปุ๋ย
อืม
ให้ตลอดด้วยถ้าเขาเลี้ยงดูดีๆเขาก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ยอีก
ถ้าคุณแต้มเป็นคนคิดคนแรกนี่คือมีการจดลิขสิทธิ์ไหมคะ
อืม เออไม่ได้จดอะค่ะเพราะเราตั้งใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดียิ่งมีคนทำเยอะขึ้นก็แปลว่าดิน
อืม
ผืนแผ่นดินของเราจะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
อ๋อคือพอมันเป็นประโยชน์ใช่ไหมเราก็อยากให้คนบอกต่อแล้วก็เอาไปใช้เยอะๆ
ทุกอย่างก็จะดีใช่มันเป็นประโยชน์ ใช่ใช่เป็นประโยชน์
โอ้
แยกเป็นแล้วเนาะ ไข่ไส้เดือนเป็นยังไง
อุ๊ยตัวเล็กก็มี
ฟองหนึ่งออกมา สามถึงสี่ ตัวนะคะ
เอาเหรอคะ
ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไข่เขา
อืม
เห็นนี่ปะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เรารู้สึกว้าวมากที่เขาเอาไข่ไส้เดือนลงไปในดินใช่ไหม เป็นนวัตกรรมที่ work มาก คือเขาคิดถึงคนปลูกจริงๆ ความใส่ใจมีตั้งแต่การดูแลไส้เดือนเลย อันนี้คือเรากำลังจะทำอะไรกันคะ
เรากำลังจะเข้าสู่กระบวนการย่ำดิน
ย่ำดิน
อ่าที่มาของดินมิสเตอร์โฮปเป็นยังไง
ค่ะ
ก็คือที่เราเห็นยืนอยู่นี่คือขุยมะพร้าวที่เรานำมาร่อนละเอียดแล้วค่ะ
อ๋อขุยมะพร้าวล้วนๆก่อนใช่ไหมคะ
ก็จะเห็นว่า ใช่ขุยมะพร้าวล้วนๆร่อนละเอียด เป็นหนึ่งส่วนผสมหลัก
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะใส่ตัวอื่นนะคะอย่างที่
อืม มีอะไรบ้างคะ
เห็นก็จะมีตัวส่วนของอันนี้ขี้เถ้าแกบ
ขี้เถ้าแกลบใช่ไหมคะ
อ่าขี้เถ้าแกบ เป็นตัวช่วยปรับสมดุลกรดด่าง
อ๋อ
ในดิน แล้วก็ทำให้ตัวดินคงความชื้นเอาไว้
โรยลงไปเลยใช่ไหมคะ
โรยเลย นี่ค่ะ
อ๋อ อ่ะ
ช่วย
ใส่ให้หมด
โรยกระจายให้ทั่วเลย เพราะเราเดี๋ยวเราจะต้องคลุกเคล้าทุกอย่างเข้าด้วยกัน
มีอะไรอีกคะ
นอกจากนี้เราก็มีตัว อันนี้คือกากชานอ้อย
กากชานอ้อยเหรอคะ
อ่ากากชานอ้อย เราก็จะใส่ตัวเนี้ยซึ่งเราเอามาร่อน
ใส่ลงไป
แล้วเราก็จะมาใส่ผสมไปในกระบวนการ
<laughs> ใช้ดี
ทำ
อย่างนี้ได้ใช่
ทำให้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องทำให้ทุกอย่างมันคลุกเคล้าเข้าหากันนะคะ
คนได้ใช่ไหมคะอ๋อ มีอะไรอีกคะ
แล้วเราก็ใส่ตัว
อันนี้
ใส่ตัวรำอ่อน นี่คือรำอ่อนจากโรงสีข้าวอินทรีย์
รำอ่อน ค่ะ ใส่เยอะไหมคะ
ใส่หมดถุงเนี่ยแหละค่ะ ทั้งบ่อเนี่ย
เอาเหรอคะ
ใช่ เพราะมันจะเป็นตัวช่วยเร่งปฏิกิริยาทำให้ทุกอย่างย่อยสลายเร็วขึ้น
อ๋อ
แล้วก็
แล้วอันต่อไปมี
อันนี้ก็จะเป็นมูลวัวนม
มูลวัวนม
ใช่
อ๋อ เหมือน เหมือนที่เราใช้กับไส้เดือน อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราก็จะใส่เพิ่มธาตุสารอาหาร
หนึ่งถุงเหรอคะ
เยอะกว่านั้นค่ะใส่ประมาณหก
เยอะกว่านั้น
กระสอบ
หกกระสอบเลยเหรอคะ
อ่าเทใส่เลย ใช่
โอ
เพิ่มธาตุสารอาหาร
้
นอกจากนั้นเราก็จะมีในส่วนของ เอ่อตัวพอดอสารเร่งเป็นจุลินทรีย์ผง ช่วยเร่งสลายในการย่อยเอ่อกองปุ๋ยหมัก
ค่ะ
หนึ่งถุงในการหมักดิน
อ๋อ เอาละ มา
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ
ซึ่งอันเนี้ยคือตัวอย่างใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเวลาทำจริงๆเนี่ย
ใช่ เรา
เราจะใส่ทั้งหมดนี่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ เราใส่หมดนี่คลุกเคล้าด้วยกัน
ซึ่งเยอะมาก ทำสองคนไหวไหมคะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมคะดังนั้น
อ่า เราต้องมีตัวช่วย
ผู้ช่วย ตัวช่วยเราอยู่นู่นค่ะ
หน้ากำลังมาแล้ว <laughs>
อันนี้ก็พร้อมปลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โหแล้วถุงถุงน่ารักมากเลยค่ะ คือ texture เขามันจะเป็นแบบเหมือนถุงปุ๋ยนะแต่ว่า
ถุงมิสเตอร์โฮป ใช่
แพ็กเกจน่ารักมากเลย
ถุงนี้ก็จริงๆพอลูกค้าซื้อไปเนี่ยตัวถุงกระสอบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นถุงกระสอบที่ไม่เคลือบ เพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
ใช้ไปแล้วตัวนี้ก็จะเอาไปปลูกต้นไม้ได้ใช่
แล้ว ขายที่ไหนบ้างคะเนี่ย เผื่อฟังตามไปซื้อ
ตอนนี้ง่ายที่สุดก็ออนไลน์อยู่ที่ Lazada นะคะ
โอ้
ใน Lazada แล้วก็
ปังถึงบ้าน
มีใน Max Value นะคะแล้วก็
อ่าอุ้ยนี่
ตลาดอออตกแล้วก็ตลาดบางใหญ่ด้วย
อ๋ออตกก็มีใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
อันนี้ที่จริงเนี่ยดีใจมากเลยนะ คือเป็นคนซื้อซื้อดินอยู่เนี้ยที่บ้านมี Max Value แล้วพอเดินมาเจอ อ้าว ของคุณแต้เองดีใจเจอต้นตำรับ
ผลิตจากที่นี่เอง
ผลิตจากที่นี่เอง
ใช่ ค่ะ
และอันนี้อะคะ
อันนี้เป็นตัวปุ๋ยมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เป็นตัวปุ๋ย สมมติว่าดินในธาตุในเนี้ยที่เราปลูกอะค่ะ
อืม
เวลาปลูกไปเรื่อยๆ ถ้าสารอาหารมันหมดลง เราก็ทำหน้าที่เติมปุ๋ย
ค่ะ
เติมตัวนี้เข้าไป
อ๋อ เติมเขาเข้าไปหน่อย
ก็ใช่แล้วพอลูกค้าใช้เสร็จถุงนี้ก็กลายเป็นถุงเพาะชำได้อีกเหมือนกันเขาก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งถุงอืม
อืม อ๋อไม่มีอะไรต้องทิ้งเลย
ไม่มีอะไรต้องทิ้งเลย
ใช่ไหมคะ แล้วทั้งดินทั้งปุ๋ยอย่างนี้ค่ะ ที่คุณแต้ทำออกมา คาดหวังให้คนที่นำไปปลูกต่อเนี่ย ได้อะไรบ้าง
คือแต้เชื่อว่าก้าวแรกของการเพาะปลูกเนี่ยสำคัญมาก บางคนเจอสารตั้งต้นที่ไม่ดี เมล็ดพันธุ์ไม่ดี ดินไม่ดี ปุ๋ยไม่ดี เขาไปเริ่มอยากจะเพาะอะไรกินสักอย่างหนึ่ง ปลูกผักกินเองสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาไม่สำเร็จเนี่ย เขาจะเกิดความกลัว เกิดความท้อ แล้วเขาก็จะไม่กล้าที่จะปลูกเพิ่ม
อื ม
อ่ามันก็จะกลายเป็นอุปสรรคของเขาไป
อืม
เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นแต้เลยคิดว่าก้าวแรกเนี่ย ถ้าเราทำให้เขาสามารถเพาะปลูกแล้วสำเร็จได้อะ เขาจะมีก้าวต่อไป แล้วเขาก็จะมีกำลังใจในการเพาะปลูก
อืม
วันหนึ่งเขาไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อดินของเรา แต่ให้เขาเรียนรู้ที่ทำยังไงเขาจะปรุงดินเอง โดยเริ่มจากสิ่งที่เขามี
อืม
ให้เขามองการเพาะปลูกเป็นเรื่องสนุก แล้วเขาสำเร็จกับการเพาะปลูก ไม่ว่าวันหนึ่งอย่างน้อยเขาจะมีต้นทุนชีวิตแหละ ว่าวันหนึ่งเขาเกิดจะต้องแบบอยู่ในสภาวะที่ทุกอย่างมันล่มสลาย อาหารเป็นสิ่งสำคัญ เขาก็จะสามารถที่จะดำรงชีพได้ หรือไงเขาก็จะมี skill ในการเอาตัวรอด ขอให้เขาสำเร็จจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่เคยทำไม่เคยอดทน แต่อันเนี้ยถ้าเขาสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อย เขาจะรู้จักความอดทน ความเพียรพยายาม ความใส่ใจ แล้วก็ค่อยๆรอดูผลลัพธ์จากการกระทำณปัจจุบัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นสิ่งที่ได้คิดว่ามันขาดหายไปจากสังคมเมือง อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ป่าคอนกรีตเนาะ
อืม
ไม่ค่อยมีใครมาปลูกผักกินเองละแล้วเด็กๆเนี่ยก็ห่างหายจากการสัมผัสธรรมชาติ
ค่ะ อืม
อืมเราก็เล่นมือถือดูโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแทนที่เขาจะได้มีเวลากับพ่อกับแม่เขา
อืม อืม
แล้วก็ใส่ใจในธรรมชาติ คอยดูการเจริญเติบโตของต้นไม้
อืม
จิตใจเขาก็จะเย็นขึ้น เขาก็จะกลายเติบโตเป็นคนที่มีเด็กที่มีสมาธิ
อืม
แล้วก็
อืม
อบอ้อมอารี ซึ่งมันก็เป็นการเหมือนฝังเมล็ดพันธุ์เล็กๆน้อยๆให้กับเขา เพราะนั้นแต้คิดว่าสารตั้งต้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
อืม เราอยากให้ก้าวแรกของทุกการเพาะปลูกประสบความสำเร็จ
อืม
อืม
วันนี้ที่ฟังได้มาเรียนรู้กับพี่แต้นะคะ อย่างหนึ่งที่ฟังได้เรียนรู้เพิ่มเติมก็คือ ภายใต้ธุรกิจเกษตรแบรนด์ มิสเตอร์ Hope ไม่ได้เป็นธุรกิจที่แสวงหาผลกำไรมากมายนะคะ แต่ตั้งอยู่บนความพอเพียง ทำดินเท่าที่พี่แต้ทำไหว และคนในชุมชนร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ทำเกินกำลัง และที่สำคัญคือร้านออร์แกนิกที่สั่งดินจากพี่แต้ไปใช่ไหมคะ ก็สามารถมาขอความรู้เพื่อที่เขาอ่ะจะมีความรู้เอง แล้วก็ไปปรุงดินเองโดยไม่ต้องมาซื้อจากพี่แต้เลย แสดงให้เห็นถึงหัวใจอันยิ่งใหญ่ของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะ รู้ได้เลยค่ะว่าความสุขของพี่แต้ไม่ได้มาจากรายได้ของยอดขายนะคะ แต่มาจากความสุขที่ได้เห็นก้าวแรกของทุกคน แล้วก็ก้าวต่อๆไปของการเพาะปลูกนั่นเองค่ะดินที่ใช้ปลูกพืชกลายเป็นสิ่งที่มากกว่าดิน เมื่อเราใส่หัวใจลงไปในนั้น นั่นคือสูตรความสำเร็จของคุณแต้ผู้สร้างดิน ผู้สร้างความสุขให้แก่ผู้คนที่รักการปลูกพืช แต่เส้นทางของเธอ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ กว่าจะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปลูกดิน ส่งให้คนทั่วทั้งประเทศ เธอต้องล้มลุกคลุกคลาน บาดเจ็บทั้งกายและใจ ซึ่งตอนต่อไปเราจะค้นหาถึงแนวคิดที่ทำให้เธอฝ่าฟันมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วพอตอนที่พี่แต้มาทำที่นี่คนเดียวอ่ะ มัน
อืม
ฟังเชื่อว่ามันไม่ได้ราบรื่นแน่นอน มันมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้าง
อ๋อ ในปีแรกนี่คือกระดูกสันหลังแต้คดเลย กระดูกทับเส้นประสาท แขนขวาข้างเนี้ยชาไปหมดเลยตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนจนถึงเช้าเลยนะ ไม่รู้สึกเลยว่าเรามีมืออะ
โห
แค่จะเซ็นชื่อตัวเองอะในสำเนาถูกต้องเนี่ย เรายังไม่สามารถทำได้เลย เราต้องการแค่ว่าผักที่เขาปลูกเพื่อกินเองเนี่ยรอบตัวบ้านเขาเนี่ยเป็นผักที่เติบโตแบบอินทรีย์ก่อน
อืม อ
ให้เขาดีจากจุดเล็กๆก่อน
ืม เป็นอันใช้ได้